สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับผมก็คลิปนี้เลยนะครับจากชื่อคลิปเลยเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับ พี ร้อย นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา challenge ตัวเองว่า สองพัน ขนนกเนี่ยเราจะทำ พี ร้อย แบบใหม่ได้กี่ตัวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็เนื้อหาหลักคลิปนี้ก็จะมาทำเกี่ยวกับ พี ร้อย กันนะฮะเนื่องด้วยที่ตัวเกมนะครับมีการอัปเดตนะครับให้ทำ พี ร้อย ได้ง่ายกว่าเดิมมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทดสอบว่ามันง่ายจริงขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะถ้าพูดถึงเรื่อง พี ร้อย เนี่ยนะครับต้องนึกถึงผมบ้างเลยนะเออซึ่งไม่รู้นะครับว่าหลายคนนึกถึงผมหรือเปล่าเนาะคือตัวผมเองนะครับตั้งแต่เข้ามาทำเกม LINE Rangers เนี่ยผมจะค่อนข้างแบบพูดถึงเรื่อง พี ร้อย ค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ้ย พี ร้อย เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญกับทีมนะแบบอ่าถ้าสมมติว่าเราทำทีม พี ร้อย ไปปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะเดือนหน้าจะเป็นครบรอบ เก้าจุดห้า ปีเนาะพอครบ เก้าจุดห้า ปี stage stage ขนนกใหญ่ก็จะมาทำให้เรามีโอกาสนะครับ drop อ่า drop แบบพวกขนนกเยอะๆเหรียญเยอะๆนะครับในอ่ารอบ เก้าจุดห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยจะค่อนข้างแนะนำว่าเอ้ย ไอ ดี ไหนที่แบบว่างๆเนี่ยก็มาทำ พี ร้อย กันนะฮะซึ่งณตอนนั้นนะครับที่เกมเขายังไม่ได้มีการแบบปรับนะครับมาถึงตอนนี้เนาะที่มีการปรับใหม่เหมือนตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่าปรับแบบไหนนะฮะอ่ะก็ณตอนนั้นนะครับในการทำ พี ร้อย เนี่ยตัวแรกนะครับที่ทุกคนควรทำเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นตัวมูลนะฮะอ่าก็จะเป็นมูลนี่ตัวนี้เลยอันนี้ตัวแรกสมัยก่อนนะฮะเราจะอยู่กันที่ หนึ่งพัน ขนนกอ่า หนึ่งพัน ขนนกนะครับก็คือจะเป็นตัวมูลอวกาศนะฮะแบบนี้เลยนะฮะซึ่งตัวแรกทุกคนก็จะทำกันนะครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยนะครับที่ผมเลือกทำตัวจุติ เพราะว่าอ่ะอย่างที่ผมหันไปทำตัวจุตินะครับก็เพราะว่าช่วงอ่าก่อนๆเนาะอัปเดตก่อนๆ collabo ก่อนๆเนี่ยมันจะมีพวก collabo เนี่ยที่มีค่าแฝงอ่าพวกเลมเอมิเลียอะไรพวกนี้นะครับแล้ว Ranger พวกเนี้ยเวลาไปเล่นพวก stage เนี่ยครับพวก stage จุตินะครับพอเล่นด่านยากเนี่ยมันจะจับนะครับจับได้ง่ายนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าเราเล่นด่านยากมากเรามีพวก Ranger ที่มันมีค่าแฝงเนี่ยมันก็จะเคลียร์ได้พอเคลียร์ได้มันก็มีโอกาสที่จะ drop แล้วก็มาทำ พี ร้อยนะครับซึ่งขนนกที่ใช้ณตอนนั้นนะก็อย่างน้อย หนึ่งพัน ขน สองพัน ขนต่อตัวเนาะสำหรับจุตินะเออซึ่ง ตอนนี้นะครับเกมปรับมาใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมปรับมาแบบไหนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็เกมปรับมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทำ P ร้อยรีบทำนะครับรีบทำไปรออัปเดต เก้าจุดห้า ปีเพื่อที่จะเอาไปฟาร์มพวกขนนกพวกเหรียญกันนะครับในอัปเดตเดือนหน้ามาอยู่แล้วผมคิดว่ามาแน่นอนนะก็เกมปรับมาด้วยกันทั้งหมดสี่ด่านนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเริ่มที่ด่านยี่สิบสี่อ่าจะมีสังเกตง่ายๆคือจะมี อาเกียร์สี่ดาวกับ อ่ะมันจะมีเกียร์กับ Ranger หนึ่งตัวสังเกตแค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูตรงอื่นเนี่ยมันจะไม่มีเห็นไหมอ่าเห็นป่ะว่าสังเกตได้เลยเนี่ยว่ามันไม่มีนะครับเนี่ยไอ้พวกด่านเนี่ยนะครับด่านเนี่ยอย่างสมมุติว่าด่านสิบสามถึงยี่สิบสี่เนี่ยจะมีด่านเดียวนะครับที่ drop Ranger กับเกียร์อันนี้คือเกมปรับใหม่อ่าปรับใหม่นะครับส่วนต่อมาก็เหมือนกันนะครับเนี่ยยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยก็จะไม่มีพวกอ่า Ranger กับเกียร์นะครับก็จะมีแค่ด่านเดียวก็คือด่านสามสิบหกที่เกมเขาปรับมาใหม่ก็คือง่ายๆก็คือจะมีหนึ่ง สี่ทั้งหมดสี่ตัวตัวแรกคือบราวนาค่าอ่าตัวแรกคือบราวนาค่าตัวที่สองคือซินดี้อ่าตัวที่สองคือซินดี้นะครับอ่าส่วนตัวที่สามก็คือ แม่มดนะอ่านี่ไอตัวปีศาจเนี่ยนะครับเออตัวโคนี่ปีศาจนะครับตัวที่สามนะส่วนตัวที่สี่ก็คือแม่มดคาร่า อ่าแม่มดคาร่าแค่นี้ ทำได้แค่สี่ตัวนะครับที่เขาปรับมาส่วนด่านอื่นเนี่ยมันจะเหมือนเดิมนะครับก็คือเขายังไม่ได้ปรับนะครับมันก็มี drop นะฮะอ่า drop นี่นะฮะอ่าไม่มีเนาะอันนี้ก็จะไม่มี drop อะไรนะฮะ อ่ะนี่นี่เห็นไหมว่ามันจะไม่เหมือนกันอันนี้มันจะเริ่ม drop อ่าแซลลี่เนี่ยแซลลี่ไอหกดาวมันเนี่ยที่หลังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับคือเกมปรับมาใหม่เนี่ยมันง่ายขึ้นตรงที่ เฮ้ยขนนกต่อด่านใช้แค่หนึ่งขน อ่า get ไหมอย่างมูลอวกาศเนี่ยนะครับมีคนอาจอาจจะมีคนสงสัยว่าไอ้มูลอวกาศมัน drop ไม่ดีหรอมูลอวกาศก็ drop ดีครับผมก็ยังเชียร์ว่ามูลมูลอวกาศทุกคนก็ควรที่จะทำนะครับเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยถามว่ามัน drop ดีไหมผมก็บอกเลยว่า drop ดีแต่ขนนกตอนหนึ่งรอบในการเล่นเนี่ยมันใช้ต้องแปดขนเห็นไหมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูหนึ่งเกมใช้แปดขนนะครับสำหรับมูลอวกาศเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังทำ P ร้อยก็ต้องอ่าพิจารณานิดนึงนะเพราะว่าด่านมันยากด้วยเนาะต้องพิจารณานิดนึงว่าไอ้ไอ้มูลอวกาศเนี่ยเราต้องมีตัวเก่งระดับหนึ่งแหละนะครับแล้วก็ต้องอ่ามีขนนกเยอะหน่อยเพราะว่าหนึ่งด่านเนี่ยมันใช้แปดขนนกใช่ไหมอ่าเนี่ย พอเคลียร์ผ่านมันก็จับคือมันก็จับง่ายเห็นปะออกมาต้องสามตัวเห็นไหม drop ง่ายมากนะครับมูลอวกาศแต่อันเนี้ยเกมเขาปรับมาใหม่นะครับก็คือด่านที่ ยี่สิ สี่อ่าสามสิบหกนะครับสี่สิบแปด หกสิบ สี่ด่านเกมปรับมาใหม่ ถามว่ามัน drop เหมือนมูลอวกาศไหมก็ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่ได้ drop เหมือนมูลอวกาศนะครับแต่มันมีอัตราที่ drop ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ทำเรื่อง พี ร้อยมาเยอะผมจะรู้ว่าเออมันเปลี่ยนจริงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยมาเล่นด่านแบบนี้อยู่ไอ้บราวน์นะค่าที่ยังไม่ปรับเนี่ยหนึ่งร้อยเกมเนี่ย drop อยู่ประมาณสองตัวสามตัวนะครับอ่าแต่ตอนเนี้ยเกมปรับใหม่ก็คือหนึ่งร้อยเกมอาจจะ drop สักสิบ ยี่สิบตัวอะไรก็ว่ากันไปนี่แล้วก็จะเป็นดาบ ในพิธีการนะฮะก็คืออุปกรณ์สี่ดาวซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีอ่าผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยไม่มีพวกอุปกรณ์เนี่ยเอาไปอัพใช่ไหม เนี่ยมาเล่นกันก็ drop เนี่ยเห็นว่าผม drop มาเต็มเลยเห็นไหมเออเนี่ยเราก็ ถ้าแบบเออถ้าเราไม่มีเกียร์อ่ะอย่างสมมุติเนี่ยเรามีเกียร์ ไอ ดี เริ่มใหม่นะครับอย่างสมมติว่า ไอ ดี เริ่มใหม่แบบมีเกียร์ เนี่ยอย่าง ไอ ดี เริ่มใหม่นะครับมีเกียร์แบบแล้วไม่มีวัตถุดิบอัพเนาะเราก็มาฟาร์มด่านเนี่ยเอาไอ้วัตถุดิบอันเนี้ยนะฮะไปอัพก็ได้เนี่ยไอ้ดาบอะไรที่มัน drop เนาะเพราะว่ามันก็ drop ดีอ่ะเออ drop ดีจริงนะเนี่ยเอาไปอัพก็ได้นะครับหรือใครแบบเฮ้ยโอ้โหไม่มีไม่ต้องอัพเอาไปขายเอาเงินนะฮะขายเอาเงินได้เลยนะครับนี่นะครับกดฟิลเตอร์สี่ดาวนะครับแล้วก็เลือกขายนะครับเลือกทั้งหมดเห็นไหมเอาสี่ดาวไปขายแบบเนี้ยนะครับปุ๊บก็ได้เงินมาอาจจะนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อมันลกคลัง ก็จะเป็นประมาณนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี ที่ผมทำคลิปให้ดูเนาะอ่าคลิปล่าสุดก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับไอตัวนี้เนาะที่อ่าในภารกิจ เซเว่น Day มีเกมมีการแจกทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะฮะก็เดี๋ยวมาทำกันใน ไอ ดี นี้นะครับซึ่งในการทำนะครับสิ่งที่ทุกคนต้องทำอันดับแรกเลยนะครับคือหาตัวก่อนนะอ่าหาตัวก่อนหาตัวยังไงนะครับก็คือต้องหาตัวมาทำ พี ร้อยนะครับอ่าอย่างด่านนะครับที่ทำก็จะมีด่าน ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่แปด หกสิบ สี่ด่านนี้นะครับสี่ด่านนี้นะครับเบื้องต้นคือสี่ด่านนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยหาตัวมาก่อนนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยหามาแล้วนะครับนี่ อ่ะเนี่ยให้ทุกคนหาตัวมาก่อนนะครับก็จะมีบราวน์นักฆ่านะครับซึ่งการทำ พี ร้อยตรงนี้นิดนึงนะการทำ พี ร้อยนะครับจะทำได้แค่ร่าง ultra ก็คือดาวฟ้ากับดาวม่วงเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นดาวเหลืองทำไม่ได้นะฮะอ่าจะทำได้แค่ดาว ultra กับดาวม่วงเท่านั้นหรือว่าเก้าดาวใครจะทำก็ทำนะแต่ถ้าเป็นเนี่ยไล่มาตั้งแต่แบบอ่าหนึ่งดาวเนี่ยนะครับอ่าหนึ่งดาวยันเจ็ดดาวแปดดาวอ่ะอันเนี้ยมันจะอยู่เต็มที่แค่บวกสิบอ่าแต่ถ้าเป็นดาวฟ้าเนี่ยมันจะบวกได้หนึ่งร้อยนะครับดาวม่วงหนึ่งร้อย เก้าดาวก็หนึ่งร้อยเนาะจะเป็นประมาณนี้นะปัจจุบันนะอันดับแรกเลยก่อนที่จะทำนะครับเนี่ยไปหาวัตถุดิบอันนี้คือด่านที่ยี่สิบสี่อ่าที่เราต้องไปเก็บวัตถุดิบมาทำ พี ร้อยกันส่วนตัวนี้ อ่าด่านที่สามสิบหกอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะอาจจะสี่สิบแปดแหละตัวนี้เนาะอ่าส่วนอันนี้น่าจะยี่สิบสี่นะเออหรือเปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันอันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้ายอันนี้จะเป็นด่านหกสิบอ่าส่วนยี่สิบสี่ก็คือจะเป็นตัวนี้ซินดี้อ่ะแต่ผมจะมาแนะนำนะครับเผื่อใครที่แบบขี้เกียจหาตัว max แบบนี้ แล้วก็มาอัพเป็น ultra แบบเนี้ยคือมันก็ง่ายๆแหละครับถ้า ก็คือเราก็ต้องไปหา ถ้าเราจะทำ P ร้อยอะเนาะ เราก็ต้องไปหาไอ้พวกวัตถุดิบสีอันเนี้ย ผมก็หามาแล้วไง เนี่ย สีอันเนี้ยนะครับ เนี่ยสี่ตัวเนี้ยนะครับ ยี่สิบสี่เนี่ย ฟาร์มมาก่อนห้าตัว พอเอาห้าตัวมายัดกันให้เป็นตัว max แล้วก็อัพขึ้นเป็นดาวฟ้าไป อันเนี้ยหนึ่งตัว อันเนี้ยตัวที่สองเนี่ยก็ขึ้นไปเนี่ยผม อันเนี้ยผมยังไม่ได้ขึ้นเนาะ อ่ะ อันเนี้ยผมอัพมาเนี่ยผมเก็บมาห้าตัวแล้วผมก็ไปขึ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บให้ดูนะครับว่าอัพเป็น P ร้อยจะใช้ขนนกไปเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ผมก็เก็บมาแล้วนะครับ แม่มดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาทำให้ดูกันนะฮะ ซึ่งผมขาดตัวซินดี้ใช่ไหมอ่ะถ้าเปิดดูเนี่ยผมจะขาดตัวซินดี้คือตัวนี้ ซึ่งยังไม่ทำนะครับ แต่ผมจะพาไปหานะครับ อย่าง ตัวบราวนักฆ่าเนี่ยนะครับ กับตัวซินดี้เนี่ยมันมี drop แบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นแร่ระดับ ระดับแรกอะ่ะ ซึ่งแร่ระดับแรกเนี่ยผมมองว่า มันหาง่าย มา drop ในนี้เอาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องถ้าใครขี้เกียจทำนะ เออแต่ถ้าแบบเอ้ยหาเปิดยังไงก็ไม่เจอก็ไปทำตัว max เอานะครับ แล้วก็ไปค่อยๆเอาวัตถุดิบไปอัพเป็นร่าง ultra แล้วก็ไปทำกันนะฮะ อันนี้ก็อันนี้ก็มาทำให้ดู ผมจะเปิดเจออยู่สองตัวจะมีซินดี้กับตัวบาวนักฆ่าเดี๋ยวจะแปะรูปมาให้ดูนะครับเผื่อใครเจอก็มาทำกันได้ แต่ดูดูแล้วก็ต้องเหมาเนาะอ่ามันมันทำไม่ยากนะเอออันนี้ผมมองว่ามันไม่ยากแล้วก็เอาวัตถุดิบเนี่ย ที่ไม่ใช้แล้วก็ มาใส่ไปนะฮะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ปึ๊บดอกไม้ซินดี้ โอ้โหหลอนเหมากระดานครับผมอะไรเนี่ย <laughs> เหมากระดานฮะ เออเหมากระดานจริงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กบเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้กบเท่าไหร่นะครับ อ่ะมา นี่ เรียบร้อยนะครับอันนี้ได้แล้วนะครับตอนนี้เท่ากับทีมผมครบแล้วนะอ่าวัตถุดิบผมครบแล้วนะฮะ นี่ผมก็มีซินดี้โคนี่คาร่านะครับแล้วก็จะมีตัวนี้แล้วนะครับบราวนักฆ่า นี่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพา ไอ ดี นี้กันไปฟาร์มนะฮะต้นคลิปเลยนะครับ สองพัน ขนนกนะครับจะได้ P ร้อยกี่ตัวนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะอ่า สองพัน ขนนกนะครับจะได้กี่ตัวซึ่งตัวที่ผมจะทำก็จะประกอบไปด้วยสี่ตัวนี้เลย นี่เลยไล่ตามลำดับเนาะ อ่าจะไล่ตามลำดับเลยนะครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับด่านยี่สิบสี่อ่าอ่าอ่าอันนี้ยี่สิบสี่อันนี้สามสิบหกป่ะอ่าจำไม่ได้ละนะครับอ่าสี่สิบแปดอันนี้หกสิบอ่ะจะไล่กันแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะพอไหมนะครับ สองพัน ขนนกจะได้ทั้งสี่ตัวไหมหรือว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มตัวแรกก็คือตัวบราวนักฆ่าก่อนเลยนะครับอ่ะบราวนักฆ่านะครับฟาร์มด่านที่ยี่สิบสี่อ่ามาลุยกันก่อนร้อยเกมแรกนะครับอัปเดตกันทีละร้อย อัปเดตกันทีละร้อยเกมอ่ะผมขอมากกว่านี้หน่อยประมาณสักร้อยห้าสิบเกมอ่า เราจะอัปเดตกันทุก หนึ่งร้อยห้าสิบ เกม ซึ่งขนนกใช้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขนถูกมากๆนะ โอเค เจอกันนะครับผมไป สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ทำการฟาร์มนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ พี ร้อย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับบราวน์นักฆ่า หนึ่งร้อย นะครับผมอ่าซินดี้นะครับอีกหนึ่งร้อยนะครับผม โคนี่นะครับอีกหนึ่งร้อยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นตัวแม่มดคาร่านะครับอีกหนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ความรู้นิดนึงนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องระบบ พี ร้อย เนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ความรู้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ยังงงกับเรื่องระบบ พี ร้อย อยู่นะครับสำหรับระบบ พี ร้อย แล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยสูงสุดนะครับ จะได้หนึ่งร้อยแต้มใช่ไหมหนึ่งตัวสูงสุดจะได้หนึ่งร้อยแต้มนะครับ โอกาส drop เนี่ยมันจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า ไอ้กรอบสีเขียวๆเนี่ยนะคือการ drop พี ร้อย อ่าถ้าอยากให้กรอบสีเขียวๆเนี่ยเด้งมาหนึ่งกรอบแน่นอนเนี่ยนะครับต้องมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้ผมมีสี่ตัวนะครับก็จะมีโอกาส drop นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าซึ่งมันก็มีโอกาส drop กรอบหนึ่งแน่นอนและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ถ้าคนอ่ะคนไหนที่ทำแบบนี้แล้วเฮ้ยทำไม พี ร้อย ไม่ drop แสดงว่า นั่นแหละอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออมันมีโอกาสที่จะไม่ drop นะครับผมซึ่งถามว่า พี ร้อย เนี่ยทำสูงสุดได้กี่ทีมนะครับ พี ร้อย ทำสูงสุดได้สองทีมไงอันเนี้ยโอกาส drop แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือใครจะเล่นแบบอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอ่ะ เนี่ยแบบอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมก็อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส drop สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองทีมถ้าโชคดีก็ drop สองทีมเลยนะครับเพราะว่า Ranger อย่างเงี้ยเราสามารถทำได้สองตัวและเอาไปใส่อีกทีมหนึ่งอ่าแล้วแต่คนจะทำกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นอันนี้ผมทำให้ดูนะเออก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะฮะสำหรับ พี ร้อยสี่ ตัวนี้นะครับว่าผมหมดขนนกไปเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ละตัวนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขนนกที่ผมหมดไปเนี่ยไม่ถึง สองพัน นะเห็นไหมว่ามันเหลืออยู่ สองร้อยเก้าสิบสอง นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าหมดเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับ อ่า เวลาที่ผมใช้ฟาร์มนะครับก็เวลาที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยผมใช้ฟาร์มตั้งแต่ อ่าวันที่สิบแปดนะครับนี่นะอ่าผมฟาร์มตั้งแต่วันที่สิบแปดผมฟาร์มตั้งแต่วันที่สิบแปดครับอ่าช่วงเวลาแปดโมงเช้านะครับจนถึงนะครับวันที่สิบเก้า แปดโมงเช้าเลยนะครับเพราะว่า ไอ้นี่ครับมันนานนะครับนานตรงไหนนะครับก็เพราะว่าอ่ะอย่าง อ่าบราวนะครับอย่างที่เราเห็นนะผมจะฟาร์มตัวบราวอ่าซินดี้โคนี่นะครับแล้วก็แม่มดคาร่านะครับก็คือจะเป็นสี่ตัวนี้เลยที่ผมจะฟาร์มนะครับนะอ่าผมจะฟาร์มสี่ตัวนี้นะครับ นี่ฟาร์มสี่ตัวนี้เลยกันนะครับอ่ะซึ่งที่มันช้าเพราะว่า ผมฟาร์มตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ ตัวบราวน์เนี่ย สี่ร้อย นะครับ ยี่สิบ เกมนะ แล้ว สี่ร้อยยี่สิบ เกมเนี่ยนะครับ เกมหนึ่งอ่ะเราตีไป สามสิบ วิอ่ะ สี่ร้อยยี่สิบ นะ อ่า คูณ สามสิบ วินะครับ อ่า ก็จะได้ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย วินาทีนะครับ อยากรู้ว่าใช้กี่นาทีหาร หกสิบ นะครับ สองร้อยสิบ นาทีนะครับ อยากรู้ใช้กี่ชั่วโมง หารอีก หกสิบ นะครับ อ่า สามจุดห้า ชั่วโมงแหละ เห็นไหม เออ ใช้เวลาแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ตัวบราวน์นี่หมดไป สี่ร้อยยี่สิบ ขนนะครับ อ่า ก็ สี่ร้อยยี่สิบ เกม เพราะว่ามันเกมละหนึ่งขน อ่ะ อ่ะ นี่เกมหนึ่ง เกมหนึ่งนะครับ ด่านที่ ยี่สิบสี่ นะ อ่า ด่านที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ใช้ หนึ่งขนนี่นะ หนึ่งขนนะครับ หนึ่งขนก็มาเล่นกันได้นะครับ อ่า ซึ่งตัวบราวน์เนี่ย ด่านที่ ยี่สิบสี่ อ่า ตัวซิน อ่า ตัวนี้ตัว อ่า ซินดี้ อ่า ซินดี้ผมหมดไป สามร้อย นะครับ หกขนนะ อ่า สามร้อยหก ขน จะเป็นด่านที่ อ่า จะเป็นด่านที่ สามสิบหก นะฮะ อ่า โคนี่นะครับ ผมหมดไป หกร้อยเก้า ขนนะครับ ที่หมดเยอะเพราะอะไรนะครับ โคนี่เนี่ยจะฟาร์มด่านที่ สี่สิบแปด นะครับ อ่า สี่สิบแปด ด่านเดียวนะ ซึ่งมันจะ drop ก็คือมันต้องใช้ขนนก สอง ขนต่อด่าน อันนี้ใช้ขนนก หนึ่ง ขนต่อด่านเนาะ อ่า ก็อันนี้จะเพิ่มมา แต่ก็ไม่มีปัญหา ผมก็รู้สึกว่ามันก็ เออ ไม่ได้หมดอะไรเยอะมากนะครับ ส่วนสุดท้ายคือแม่มดคาร่านะ ด่าน หกสิบ นะครับ หมดไป สี่ร้อยสี่สิบหก ขนนะครับ ที่หมดน้อยเนี่ย เพราะว่าผมมี พี หนึ่งร้อยสาม ตัวเนี้ยนะ เออ โอกาส drop เนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ เลยทำให้ เออ เวลาผมไปฟาร์มตัวแม่มดคาร่าเนี่ย มันจะ drop กรอบสี่เหลี่ยม ก็คือ drop พี ร้อยค่อนข้างบ่อยนะ เลยทำให้หมดขนนกแค่นี้นะ หมดน้อยกว่าตัวโคนี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ซึ่งงบ สองพัน ขนผ่านครับผม อ่า พอนะ สองพัน ขน พอเอาไปหลายติ๊กเลยนะครับผม พอนะ สองพัน ขนนะ อ่ะ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เตรียมตัวทำ พี ร้อยกันไปรอ อ่า เดือนกันยายน เพราะว่าเดือนกันยายนเนี่ย มันจะมีตัว เพราะว่าเดือนกันยายนนะครับ มันจะมี อ่า พวก stage นะครับ ที่มันฟาร์มขนนก ฟาร์มเหรียญนะครับ อะไรพวกนี้มานะครับ ยิ่งเรามี พี ร้อยเยอะๆเนี่ย ยิ่ง drop เยอะนะครับ จะได้เก็บขนนกเอาไปทำอย่างอื่นกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ